ไอ้ระกองจนห่วงแบบ
สวัสดีทุกท่าน
มันเลือกอยู่นะโจนก่อน
เดี๋ยวเราจะอันถวาย อ่าอิฐหินปูนทราย นะท่าน
ประกาศ
นะครับ เอา
ไปค่ะไปขึ้นขึ้นขึ้นไปดู
เออเอา ฮะ
ชื่อผู้ใดนะ
ชื่อผู้ใด
ผู้ใดนะเป็นเจ้าภาพนะ
ชื่อบ่ อ๋อเจ้าภาพอัน คุณบริษัทวัน วันชัย เอ่อโคตรวงจำกัด อืมบ่
เป็นเจ้าภาพ
ใช่
เดี๋ยวก่อนไปไปบอกเขาก่อนนะ
บริ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมาเด็กอ่ะ
เออ
เราก็เป็นสะพานบุญ
ค่ะ
อืม
อ่ะ
บริษัทวันชัยโคตรวงจำกัดเป็นเจ้าภาพซื้อทั้งหมดแล้วก็ มีเหล็กของเฮียปิง อ่า แล้วก็อิฐบล็อกเดี๋ยวค่อยถวายทีหลังก็ได้
เขาเห็นอะไรก็มีเลย
มันเห็นแล้วเมื่อ
เออ โอเคเพิ่นเมื่อแล้ว เอาบัดนี้
พร้อม
เดี๋ยวให้รถไถเพิ่นวิทย์ซะก่อน <laughs> เสียงรถไถ
มีอีกมีอีกเบิด
เอ้ยรถไถก็มาไว้นะเนาะข้าวเดียวมาเลย
ให้มันนาทีละทีค่ะอาจารย์เนี่ย
สั่งให้เบิด
เออ
เอามารถก็จะอยู่ในเงื่อน
เออ
ก็ปรารถนาสิ่งใดที่เป็นเหตุเป็นกุศลที่ญาติโยมได้ถวาย ทรายโถส้วม ปูนเหล็ก ของบริษัท
วันชัยโคตรวงจำกัด
วันชัยโคตรวงศ์จำกัด
ครับ
เจ้าเฮียปิง
แล้วก็เฮียปิงครับ
แล้วก็โยมเฮียปิง
ครับ
ก็ขอให้ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วไปก็ขอให้สำเร็จสมโดยสมบัติในการทั้งปวง ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายด้วยเถิด อายุโกภรโตทีโรวันโตปฏิภาณโตสุขัสสะปะทาเมทาวีสุขังโสอภิปัสสติ อายุทัพวาพรังวันนังสุขังพระอาภวติกายุยสวะโหติยถาโหติปปัสสติติ ส่วนทีภพยังสุขังพลังภวันตุเตขอโชคดีกัน
อืม
ขอให้พี่แข็งแรง ลง
รถ รถเขาก็วิ่งเขาก็เหยียบเร็วเนาะ
เขาก็ทำอย่างแรงนะเนาะรถเนาะเขาเหยียบอย่างแรงเลยนะ
ใช่
อืม
เนาะ
แล้วเจ็บ
พระอาจารย์
เยอะไหมคะ
ได้
อาจารย์เป็นเป็นอะไรไหมพระอาจารย์ ไม่ได้เจ็บมากเนาะ
เจ็บ
ไม่ไม่ได้เจ็บแขนเหรอ
ข้อมือหน่อย
อืม
เป็นหน่อยพักอย่างแรงครับไป
<laughs> ออกกำลังเต็มที่ เออ
พักกันรถพักปื้นไปเลยแล้วก็ลุดเลยแหละแล้วไป
ทายามองเพิ่นมียามองอยู่บ่
ลุด
ไม่ไม่เป็นไรอันนี้โยม
อืม
เอากลับไปก็ได้มั้ง
เอาไว้เอฟอาจารย์ก็ได้ครับ
เก็บรวบรวมไว้
ครับ
เราถ่ายในอันนี้มีได้หรือเปล่าถ่ายไปแล้วหรือเปล่า
อ่ะ มีแล้วไม่เป็นไรให้พระอาจารย์ไปเพราะเราไม่ได้อันนี้เราไม่ได้มาสร้างให้
ว่าเรา
เดี๋ยว
เรา
ก็ซื้อของซื้ออะไรให้เราบินเอาไว้
เดี๋ยวในส่วนในส่วนของอิฐบล็อกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนหน้าสักก่อนเนาะยังพากันไปคนเนาะ
ไปอยู่เฮือนหนูพุ่นละที่
อืม
เออ
แม่ไปงานแต่งหนูหั่นแหละ
แล้วอันนั่นแล้วก็หาเราขี่รถออกไปเลย
เออหรือว่าจะไปพร้อมกันกับผม
คนคนเมือง
เจ้าไปก่อนก็ได้
คนอิดบอกละดง
รถ รถ
จะฮู้จักอยู่บ่ฮู้จักบ้านผมอยู่บ่
ฮิละมีรถอี โอ้โพรู้จักหรอว่าโพหรอวะ
ยังนะ ไม่ได้เออ
เอ๊ะเอ๊ะ รถไปรถจีรีไหน
อืม
อืมเอา
เออเดี๋ยวก็ตุ๊กข่อยไปน้ำก้น
อืมอืม
เออเอาแสนเอาแบบนั้นเนาะ
เออ เออเออเดี๋ยวแล้วแล้วนะตุ๊กข่อยขี่รถไปกับก้น
เอ๊ะ ถ้าโก๊ะโก๊ะไหมน่ะ
เออ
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 จะโกกไม่ประทับจางสมัติตัวน่ะมิจะดง
อืมก็
เอา
ฮิตัวนะ
ดังมา
เอาจากก้อนก็
เออจะมาดัง
พิจารณาเบิ่งเอา
เออจะเลยบัดทอยดีเลยดีดีได้ดีได้อยู่นี่รถเขาจมคันหนึงได้ได
เออ รถเฮาสิบ่จมบ่เนาะบัดนี้เฮาก็จะถอยเจนี่นะ
รถกระบะสี่ประตู
เข้าใจ
รถหนูค่ะจะเอาไปจะไปคนอิฐบล็อกมานี่
อืม ไปคนอิฐบล็อกอยู่บ้านเขา
เออถ้ารถรถมีดอกยางไม่ติดหรอ
เออบ่เป็นหยัง
ไม่แน่
โอ้ยบอกเขาลงทางพิษนะแล้วถ้าลงก็
ไม่ยาย ยายมิ ยายมิบอเฮาก็จอดเอาไว้หันแล้วเฮาก็คนเอานะเฮ็ดจะ
อ่า
เออ
ได้เนาะ
เอาลงข้างหน้านะก็ได้นะเนาะ
แม่นแม่ เออแม่นแม่นแม่น
เออเฮาก็ลงเอาไว้ข้างหน้าเฮาก็
บัด
อืม
คนเอาเดี๋ยวมัน
โจ
เขาจะคนส
ติดแล้วมันยาก
ลัวเอ๊ะ
รถไท
ได้
เออให้โจ
ย
อืม
ลัวเอ๊ะรถไทย
เออ
อืม
รถไทยมี
รถไทยเขาก็มีมาแล้วเขา
เปะแบบนี้เลย
อืม
จะคนเขารถไทยเขา
เออ
แม่น
มาพี่
อืม
อืม
เอาไว้หัน
เฮากองไว้ข้างหน้าก็ได้เนาะยายมิ
อืม
เออเออ
ข้างๆ
เนาะจังบ่
หั่นเนาะ
เออแม่นแม่น
ยากเนาะ
อืม
มันบริยาก
อืมอืม
แม่น
เบิ่งแล้วน่าสิบ่รอดดอกเฮาก็ได้
เฮาก็ยังติดคือเขาได้ป่ะนี่
เอาไว้นะหันนะไว้ข้างหน้าหันบ่ยากละฮอดนี่แล้วฮะเฮาสิ
อืม
เออ
เอาสล้อเขามาเอง
ครับครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เฮาไว้ข้างๆก็ได้บ่มีไผไปเฮ็ดหยังดอก
เบะ เบะเจิงแล้วตายเราจะลงเยอะนี่นะ
ผู้ใหญ่ใจดีอะไรเจิงโอนตาแต่จะดงเฮ็ดก็เลาะจ้อยตะดงห้วยแน่น่ะมี
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะก็ครบน่าสิครบละเดี๋ยวอันในส่วนของไอ้โครงหลังคาเดี๋ยวผมสิได้นำเหล็กแมงยำมาถวายอีกเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดมื้ออื่นน่าสิก่อบ่แล้วละมั้งมือเดียวหรือว่าแล้ว
ค่ะ
อันไม่แน่เลยอันอันหลาย
อาจบ่แน่เพราะ
อืม
คน
ถ้านา
อ๋อ
เออร่วมด้วยช่วยกัน
สั่งหลายคนเขาว่างนะไงถ้าเขาออกมาทยอย
อ่า
พวกเราร่วมด้วยช่วยกัน
กันเห็นเลย
อาจสิได้เฮ็ดหลังคาเลยเนาะ
ให้
ไม่ไม่เลิกละ
วันวันวันเดียวเสร็จบ่
ยมมานั่นยัง
ให้
ยมพุทธก็ยัง
โยมปืดก็ยัง
ยมเพิ่นก็ยังแล้วก็ยมยอด
อืมโยมเพลิน
อืม
ก็ยัง
อืม
รวมแล้วอีกทำอะไรทำมาไหนเอา
เอา
เอาเอาจนพ่อไปแล้วครับอาจารย์
เอา
เอาพอว่า
ประมาณสองร้อยเท่าไหร่หรือก็ดูดูห้องนั้นเป็นตัวอย่างเลย
ไปไหนเอาให้มันเสร็จเลยทีเดียวเลยพอแล้วไง
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอันนั้นเดี๋ยว
มัน ไม่ใช่ของผู้ใหญ่ใจดีของเขาช่วยเขาช่วย
ซื้อเอาไว้แล้วค่ะ
เพิ่นซื้อไว้แล้ว
เหลือ
อยู่
อืม
ค่ะบล็อกคันนะ
ที่บ้านค่ะ ค่ะ
ซื้อซื้อไว้แล้วแต่ว่าอันในส่วนของโถสุขภัณฑ์อ่ะผมซื้อมาแค่ชุดเดียว
อ๋อ
อืม
บอกเป็นหยังอ่ะญาติโยมเขาเจ้าก็บริจาคแล้วหัวนึงแต่ทางบ้านเราไปสั่งมา
อ่า อืมเพราะว่าเมื่อเช้าเดี๋ยวว่าสิอันอยากได้อยาก
เอาเอาโตอะไรดูจะมีดี ไม่ยก
มันใส่บ่ได้ มันเป็นกดน้ำตัวนี้หัน
อ่า
มันเป็นกดน้ำ
โบบ้าน
ถ้าเป็นโถ
ถ้าโทแบบของข่อยฮะไม่เป็นไรโทบราชอ่ะ
ไอ
อืม
นี่มันเป็นโทกดน้ำเพราะมันเป็นวุ้น
แบบกด อืม
เราต้องใส่แบบนี้อย่างนี้
นี่ อ่า
มันมันลาดบ่ค่อยลงนะ
เราไม่มี เราบ่มีน้ำอะ
อ่า
เออ
ที่แบบแรงดันนะ
ถ้าถ้าเป็นโถแบบสำหรับตักลาดนะได้อยู่แต่นี่โถมันเป็นโถแบบกด
อ่า เออแบบเป็นโท
มันมันต้องมีน้ำหลายๆทีหนึ่งจ้วกลงมันถึงจะลง เออ มันสำหรับแบบนั้น
เอาเลยใส่บ่ได้แล้วมันก็ใส่กับบ่ได้ห้องหันนะมันบ่เกิน มันบ่เกินกับพ่อที่เฮาใส่หัน
ใส่อยู่เนาะมีคนซอยลายอยู่เนาะ
เออ
อืมนางสวยเนาะ
อืม
กิน
บ่ถ้าได้ของมาครบแล้วมื้ออื่นก็สิบอกให้สั่งซุมบ่หันออกมาเฮ็ดเลย
เอาค่อย
มันหลายคน
อืมครับครับ
มีแต่สั่งหันนะหันมันก็ดีถ้าเขาบ่เจ้าบ่ไปเฮ็ดงานน่ะมันสิไว
เออ ครับ
นี่ก็คือเฮ็ดอันนี้น่ะสั่งออกมามีแต่สั่งเขาออกมาเฮ็ดแป๊บเดียวนึงเขาเจ้า
อืม โอ้ดีดีดีครับ
เออ ผู้นั่นเฮ็ดผู้นี้เฮ็ดแล้วก็แล้ว เอาเฮาเอาไม้ผู้หันเอาไม้มา
สามัคคีกันดี
จ้างเป็นโตแล้ว
ห้องน้ำก็น่าสิสองมือก็แล้วละมั้ง
เออ
สองสามมือแล้วถ้าซอยกัน
เออแต่เออสองมือก็แล้วแล้วเขาเจ้าก่อหัน
เออสองสองมือก็แล้วพร้อมใช้แล้วมั้ง
เออ
เบิ่งแล้ว
แม่น
ถ้าถ้ามีแต่สร้างอะนะ
อายากูเนาะ
ถ้าถ้ามันแล้วทางที่ทางโทรค่ะ
อายากูเนาะติดกันเยอะ
อืม
สะดุดทรมาน
<laughs>
โอ้ยเว้ายังข่อยว่ายังข่อยเห็นบ่ดีข่อยเห็นบ่ดีดีแล้วแต่ความบ่เห็นคือแหละ
หาหนูบ่เห็นหนูบ่จักหนูบ่ได้ไปยืนเบิ่ง
เหล็กสองถุงอ่ะ เพราะว่าถ้าจะใส่หลังคา มันต้องเอาเหล็กสองถุงเสียบที่บล็อกเลยมันจะได้เชื่อมต่อมันมันจะลง
อืมเสียบคาไว้
ค่ะเดี๋ยว
เสียบเอาไว้เนาะ
อ่าเดี๋ยวโยมเตี้ยเพิ่นนังเฮ็ด
งอยเหล็ก เออ
ถ้าเฮามันนะถ้ามันขาดแล้วเฮาจังไปลากเอามา
มีอยู่บ่เศษเหล็กนำมื้อนี้เศษเหล็ก
มันมันมีไว้ที่ใช้หมดแล้วนะครับ
ไม่รู้สิเดี๋ยวโยมเตี้ยดูให้
พอเอาพอได้เสียบนะ เสียบซ้ายขวา
เดี๋ยวอะไรต้องไปหาใส่เอาเลยเราลงที่
ไม่สิใช้สี่สี่สี่จุดนี่แหละ เสียบซ้ายขวามุมซ้ายมุมขวากับหน้าหลังอะไรก็โอเคอยู่ดอก
อ่ะ
นั่น
พอให้เชื่อมเหล็กได้
ตรงมุมเนี่ยมันต้องเกาะงอ
อืม
งอ
ใช่ครับ
ลังลังอีกเลย งอ
แบบนั้นแหละ ทำทรงแบบเดิมเนาะ
แบบเดิมนี่แหละ
อ่ากระเทินทำแล้วทีเดียวสองห้องเลยบ่
<laughs>
ทำมาไว้เลยเนาะก่อทีเดียวเลย
เออเออแม่นี่ลิฮะแน่
ทำมีรวยเนาะยัง
นะ
เออ
มีเนาะเห็นเลยแบบนี้อืม
ถ้ามีลูกกล้วยเพราะว่าลูกกล้วยเขาเจ้าก็บ่ค่อยว่างหันนะเขาเจ้าเขาไปเห็นงาน
เออ เอาไปพิจารณาเบิ่งซะก่อนเฮ็ดเฮ็ด
เออแต่ถ้ามันได้เฮาซองห่อเฮาก็สิเฮ็ดพร้อมกันอีกเลย
หรือ ว่าว่าซื้อกันได้สองห้องก็ดีคันคันยัง
รุ่นเล็กจะเด้อ
คันยังบ่ได้ก็เอาเอาห้องหนึ่งให้มันใช้งานได้ไปก่อนเนาะ
ที่สี่โมงเถอะ
จ้า
เออเอา
ไปอาทิตย์
เพราะตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจดีท่านก็เมตตาห้องห้องเดียว
เออไปอาจารย์
ฟ้า
อ่า
ได้สำนี้ก็ว่าบุญอย่างใหญ่เจ้าล่
เออ
เพิ่งมาหามื้อนี้เนาะมิเนาะ
ะ โอ้
มาหาตอนเช้าตอนบ่ายได้ของเนาะ
เออเอา
เออ ท่านระเบอที่กะกะอยู่
โอ้ก็ขอบ ขอบคุณไปมากแล้วสำในก็
เออ
ส่วน
ดีใจเยอะได้ช่วย
หลังคาหลังคากับโครงหลังคาเนี่ยเดี๋ยวสินำมาถวายให้อีกเทื่อนึง เพราะว่าผมผมก็จักสิเอาไอ้หยังมา เออย่านบ่ทันรถเพิ่นมาส่งของนำก็เลยฟ้าวเอาเหล็กกระซองเส้นมาขึ้นรถว่าหั่น
หลังคากะสังโฮมีให้กับมีหลังคาตัวเตี้ยตัวให้กับบอเปิดในห้องเด้อ
เออ
อืมอันนั้นคือกันเนี่ยโตเตี้ยของอะไรน้ำที่ราคาหัน
นะเนาะ พอได้ใส่
อืม
กันดีได้
ซื่อๆมันไม่ได้
เออ
อืม
เป็นยังพอได้เข้าห้องน้ำซื่อๆนี่
ผู้หันมีผู้นี้มีแล้วเก็บ
อืม
อืม
มาใส่เบอร์นี้หันแหละเออ
เก็บมาใส่เนาะเฮ็ดเอา มีแต่สั่งเลยก็บ่ยากดอก ช่างเยอะเอา
ช่างเฮ็ดเอาช่างช่างลายคนอยู่ดอก
ผม ถ้าผมว่างนะผมก็อยากมาซอยแต่ผมก็มีภารกิจไปเฮ็ด
บันหุ่นเฮ็ดแล้วสังหามาถ่ายรูปเอา
ทางพุ่นอยู่ ครับบัดแล้วเลยจังมาเบิ่งเนาะ
ผู้
เออ
อายก็ดังที่เด้อไปกดก็ได้
เออ
ในรับเสียงสมัดนะสมองเหมือนกัน
เป็นสิบา
เพิ่มอะไรนะอะไร
คือเกลิบนะเกลิบ
อะไรก็เอิดเลาะๆเละๆนั่นเมื่อกี้นะ เอาเดี๋ยวเฮาก็ไปถ่ายอยู่เฮือนพุ่นซะเด้อ
เออไปดีที่กะพอดีเล่า
เออ
นี่ก็เออ
แล้วก็มานั่งหันเขาเมื่อหันนะพอดีที่กะขี่รถออกไป
เออ เดี๋ยวเราไปรออยู่บ้านนั่นแหละเดี๋ยวพาไปขน
ที่จะไปเก็บน้ำ
อืมไปกดอยากนึง
อืม ไปขนอิฐบล็อก
ค่ะ
เออไป
ค่ะ
เอาเมื่อเฮา
ดูแค่นี้ก็สองพันกว่าแล้ว
โอ้ เอาอันคิดแล้วกัน เข้าเข้ากับอาจารย์บอกเลย
สองพันห้าร้อยห้าสิบพุ่นได้น้อยเดียวนี่เลยเออ
เอาเหรอ แม่นี่เลย
เมื่อกี้นะ
เอออันนั้นไม่ได้รวมเหล็กเด้รวมเหล็กที่ขนมานะ
เออถ้าร่วมเล็กกันละกว่าหันอีก
เออ
ร่วมเล็กรวมบล็อกกว่าหันอีกดินเดือนเนาะ
อนุโมทนาสาธุกับนะ
เออ เออไป เออแม่นะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแล้วค่ะอาจารย์
บริษัทวันชัยโคตรวงศ์จำกัดนะท่าน
แม่ไปซื้อเอาแต่ดูหวยแม่มาหันอันซาดเบ็ดอะไร
ซื้อแล้ว เออ